สวัสดีจ้า นีอ้อย channel มาอีกแล้วจ้า พามาอัปเดตต้นบักกูดจ้า หลังจากที่ใส่โปรตีนให้ไปรอบที่ 2 เนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นงอกออกมาใหม่นี่ ใบใหญ่ๆ เด้อจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใส่ไข่ ใส่ผงชูรส แล้วก็นมเนาะจ้ะเนาะ ผสมเปลือกไข่ลงไปนำ ต้นใหญ่ ใบก็ใหญ่นำจ้ะ ใบเงาพร้อม งามงาม เบิ่งแหน่จ้ะ อันนี้ต้นบักกูดเด้อจ้ะ แพงว่าแม่นไข่ในหินเด้อจ้ะเด้อ หวงจอบเช้าจอบแลงเนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงเอง ต้นบักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งแหน่ งามงามจ้ะ งามอีหลี บ่คิดว่าจะงามปานนี้ ใบก็เงาเงาเนาะจ้ะเนาะ พู้นน่ะ มีแต่ใบใหญ่ๆ หนามก็ขึ้นบักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ อันขึ้นมาใหม่ก็หนามมีเนาะจ้ะเนาะ อันใดที่เป็นอันเก่า นีอ้อยก็ตัดหนามมันออกเนาะจ้ะเนาะ มันปักมือ ก็เลยตัดออก ก็รอดเด้อจ้ะ เลี้ยงมาได้ใหญ่ปานนี้แล้ว เบิ่งแหน่จ้ะ ปลูกอยู่ต่างประเทศมันก็ยากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยดีใจ บ่เคยปลูกจักเทื่อจ้ะ มันก็หากินยาก ไปซื้อเพิ่นก็แพงเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเลี้ยงเบิ่งว่ามันสิใหญ่ไปฮอดไสเนาะจ้ะเนาะ มีเนี่ย มีนี่จ้ะ บักกูดต้นเดียว พี่เพิ่นเอาให้มาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมาแยกต้นออก เขาเพาะเมล็ดให้จ้ะ มีสี่ต้น เพิ่นแยกกระถางออก เพิ่นก็เลยเอามาให้นีอ้อยต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็เลี้ยงก็ต้นบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ตอนเอามาต้นน้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้ว ใส่ปุ๋ยใส่หยังตามในยูทูบ นีอ้อยเข้าไปเบิ่งจ้ะ เพิ่นผสมพวกโปรตีนเป็นไข่ เป็นนม แล้วก็นีอ้อยใส่ผงชูรสไปพร้อมจ้ะ ก็ผสมน้ำแล้วก็เอามารดเนาะจ้ะเนาะ 15 มื้อเอามารด ใบก็จะเงางามแบบจั่งซี้จ้ะ แตกใบบักใหญ่เลย เบิ่งจ้ะ เบิ่ง นี่เด้อจ้ะเด้อ โอเค ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ มาอัปเดตต้นบักกูดจ้า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ